ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยรายการบอกเล่า
สวัสดีครับ
90 จากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย ผมดร.โรจนศักดิ์ แสงทัศน์วิไลเลขาธิการสมาคมครับ
ผมดร.ชยันต์พิสิฐ สมานสวนนายกสมาคมครับ
ครับวันนี้เรามาพูดคุยในประเด็นร้องเรียนเข้ามาจากชาวบ้านนะครับตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับร้องมาทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยในประเด็นเรื่อง ของการปิดกั้นทางเข้าออก นะครับของพื้นที่ที่เราได้กล่าวไปคือตำบลเมืองปักอำเภอปักธงชัยซึ่งในประเด็นนี้ทางนายกสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยดร.ชัยมิสิทธิ์สมานสวนได้ลงพื้นที่นะครับ
ครับเรื่องนี้มันก็สืบเนื่องมายาวนานนะดร.โรจน์การปิดที่ตรงนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องอิทธิพลด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับเพราะว่าเมื่อประมาณปีก่อนโควิดนะ
ครับ
ผมก็เคยลงไปทำข่าวแล้วก็ไปพบนายกเทศมนตรีไปพบอะไรหลายครั้งกรณีปิดทางตรงนี้พอโควิดมาผมก็ไม่ได้ลงไปดูอีกเลยอยู่ๆ ทางโน้นเขาก็โทรมาอีกว่าโดนปิดที่ ขอให้ผู้สื่อข่าวช่วยลงมาดูหน่อยทางชาวบ้านสัญจรไม่ได้คนเจ็บคนไข้คนป่วยออกไม่ได้โดนปิดมาเป็น2 ปีแล้ว
ครับจากเดิมประเด็นตรงนี้ที่ขึ้นหน้าจอนะครับขออนุญาตเลยโรงเรียนมาลีธงชัยเนี่ยคือจริงๆแล้วก็จะมีการร้องเรียนกันซึ่งอยู่ในชั้นศาลจนกระทั่งประเด็นตรงนี้ศาลได้มีการสั่งให้เปิดทางซึ่งทางโรงเรียนมาลีธงชัยก็ดำเนินการตามที่ศาลสั่งถูกไหมครับท่านนายก
ครับ ครับ เขาฟ้องศาลกันเป็นปี2 ปีฮะ
ครับ
จนถึงศาลฎีกาศาลฎีกาก็ไม่รับกรณีทางโรงเรียนทางเจ้าของโรงเรียนอุทธรณ์ฮะเพราะทางเดินตรงนี้มันอยู่ข้างรั้วโรงเรียนนะ ข้างรั้วโรงเรียนเป็นชาวบ้านอาศัยอยู่ข้างในโน้นประมาณสัก10
ครับ
กว่าครัวเรือนแล้วก็มีโบราณสถานวัตถุอยู่ตั้งอยู่ด้วยนะตรงนั้นนะ
ครับ
ทีนี้ปัญหาเกิดจากอะไรผมก็ไม่รู้นะจริงๆทางตรงนี้เป็นทางภาวะจำยอมภาวะจำยอมให้ชาวบ้านใช้ร่วมกันเพราะเป็นถนนทางเข้า
คือทางร่วมพูดง่ายๆ
ครับทางร่วม
ครับ
อยู่ๆทางโรงเรียนก็มาปิดพอปิดทางเนี้ยคุณอมรินทร์ผู้รับมอบหน้าที่มาร้องเรานะ คุณคนที่ไปฟ้องศาลก็คือคุณออนไพลินฮะกัลยานิติพงศ์ฮะ
ครับ
ฟ้องเสร็จแล้วก็ศาลมีคำสั่งให้รื้อถอน ให้ทางเนี้ยไปรื้อถอนทางกรมบังคับคดีผมก็ไม่รู้เขาไปรื้อถอนยังไงแต่เห็นกรมบังคับคดีรายงานไปที่ศาลนะมีเอกสารนะฮะ เดี๋ยวกล้องซูมมาหน่อยอันนี้
กองสูงนิดหนึ่งครับ
เขาร้องเรียนมานะครับ ครับ นี่คุณอมรินทร์ผู้รับมอบอำนาจเป็นคนร้องเรียนมาฮะ อันนี้คือเป็นคำสั่งศาลฮะเป็นคำตัดสินของศาลฮะเนี่ย ครับดูหน้านี้นะครับ ศาลท่านมีคำสั่งมาว่า โดยจึงมีคำสั่งให้จำเลยรื้อถอนแนวกั้นและสิ่งกีดขวางบนทางพิพาทพื้นที่ระบายด้วยสีฟ้าในแผนที่พิพาทเอกสารหมายโจทก์ไว้ชั่วคราวจนกว่าคดีถึงที่สุดหรือจนกว่าศาลจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นนะฮะ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นคำสั่งศาลไปแล้วแต่ทางคุณจตุพัฒน์ชัยดิษฐ์คือเจ้าของโรงเรียนนะท่านก็ฎีกาไปนะฎีกาไปที่เพื่อฎีกาคำตัดสินนี้ไปแต่ฎีกาไม่รับก็ถือว่าคดีสิ้นสุดแล้ว
ครับ
เมื่อคดีสิ้นสุดปุ๊บนะครับก็มีเขาเรียกว่ารายงานผลการรื้อถอนจากสำนักงานบังคับคดีจังหวัดนครราชสีมาเนี้ยก็แผนมานะครับ ครับ รายงานศาลว่า ได้มีการไปรื้อถอนไปแล้วไปรื้อถอนเสาปูนและลวดหนามขึ้นมาครับแล้วก็มีไปหาจำเลยคือคุณจารุพัฒน์ชัยดิษฐ์เจ้าของโรงเรียนนะฮะ ว่าให้ไปรับทรัพย์สินคืนที่ สำนักงานบังคับคดี
ครับ
อันนี้ก็คือขบวนการของศาลนะฮะกับการเขาก็จบแล้วแต่ปัญหามันมีอยู่ตามมาเขาบอกว่าเปิดได้สักพักหนึ่งก็มีมือดีฮะมาปิดทางเข้าออกตรงเนี้ยเปิดไปดูตรงที่ทางนะเปิดโลกตรงทางอีกอันก็อยู่ๆก็มีมือดีมาปิดอย่างเงี้ยเห็นไหมตรงรั้วลวดหนามครับพอวันที่ 25 พฤศจิกายนเนี่ยทางคุณไพลิน ซึ่งเป็นผู้รับมอบก็ไปแจ้งความว่าโดนปิดที่ตรงนี้ก็ไม่ได้ผลก็ตามอีกวันที่ 30อะวันที่ 31ตามอีกเนี่ยสำเนาบันทึกการ
ครับ
แจ้งบันทึกลงประจำวันตำรวจใบแรกครับวันที่ 25 พฤศจิกายนนะฮะตำรวจก็รับเรื่องไว้ใบที่ 2 คือวันที่ 31 พฤศจิกายนนะซึ่งก็ไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นจนเมื่อสักเดือนที่แล้วฮะผมก็ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่าโลดได้ลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงดูว่าเฮ้ยมันทำไมมันเป็นแบบนี้ทั้งที่ไม่เป็นคดีใหญ่โตแล้วมาปิดไว้ได้ไงชาวบ้านก็เดือดร้อนเดี๋ยวไปดูภาพที่ผมสัมภาษณ์
ดังนั้นขอ รับชมวิดีโอที่ทางนายกชยันพิสิทธิ์ได้ลงพื้นที่นะครับ
ครับ
ติดตามรับชมเลยครับ
ดร.ยันพิสิทธิ์สมานสนครับนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย วันนี้เราได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากคุณอมรินทร์ฮะในกรณีปิดทางเข้าออก สัญจรของประชาชนที่อยู่ในพื้นในตรงนี้ประมาณ10 ครัวเรือนนะฮะ
ครับ10 กว่าเดือน
เดินทางเข้าออกไม่ได้ ทั้งที่เป็นคำสั่งศาลนะสั่งให้รื้อลวดหนามตรงนี้ออกใช่ไหมครับ
ครับคือว่า เมื่อปี 2532 ถนน เส้นนี้กว้าง 6 เมตรมาขอขยายเป็น 8 เมตร ซึ่งให้ ที่ดินของผมอยู่ข้างหลังต้องมาทำพระราชจำยอม
ครับ
แล้วต่อมา ก็ มาปิด ผมก็ไป ฟ้องศาลขอ ความเป็นธรรมจากศาลศาลก็ มีคำพิพากษา ให้ถึงที่สุด ฎีกาที่สุดให้เปิดทางให้เดิน 8 เมตรตลอดแนวไป
ครับ
แล้ว พอไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนวันที่ วันที่11 พฤศจิกา 64ก็มาปิดอีก
ครับ
แล้ว ผมก็ร้องต่อเจ้าหน้าที่ร้องเทศบาล อำเภอเมืองปาก เทศบาลเมืองปาก และที่ดิน
ครับ
เจ้าที่ก็มา
ก็มีบุคคลที่ไม่ทราบ
ไม่ทราบมาปิด
ใครมาปิดไว้ครับ
ซึ่งผม
ก็เรา
ไม่ได้อยู่ที่นี่ผมก็ไม่สามารถยืนยันว่าใคร
ใครคนมาปิดใช่ไหมครับ
ครับ
ครับซึ่งทำให้เราก็ไม่กล้ามารื้อเหมือนกันเดี๋ยวก็กลัวมีปัญหา
มารู้ว่าถูกข้อหาทำลายทรัพย์
ครับ ทีนี้เราก็ร้องไปตรงนู้นตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ดินไม่ว่าเทศบาล
ครับ
ไม่ว่าที่อำเภอ
ครับ
ทุกอย่างเงียบหมด
ทุกอย่างเงียบหมด
แล้วชาวบ้านเขาจะเข้าออกไงที่อยู่ใน10 ครัวเรือน
ก็
ครับจากวิดีโอเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทางสมาคมก็พอเรื่องพื้นที่เนี่ยท่านนายก
ครับ
ก็ได้มีการร้องเรียนชาวบ้านก็เลยบอกว่าร้องจนพูดง่ายๆว่า ร้องจนคอแห้งแต่ก็ยังไม่ได้ผล
มันเป็นเรื่อง ผู้ทรงอิทธิพลเหรอครับแบบนี้ผู้มีอิทธิพล
แล้วใครเล่า
<laughs> มันมีอยู่เหรอทุกวันนี้ผู้มีอิทธิพลเนี่ยครับ
นายกแล้วใครเล่าผู้มีอิทธิพล
สำคัญคือ
ในเมื่อเขาบอกโรงเรียนไม่เกี่ยว
ใช่ เมื่อโรงเรียนไม่เกี่ยวแล้วใครเป็น ผู้อิทธิพล
จริงๆพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยที่เราลงภาพไปตรงนั้นเนี่ยที่เขาจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านถ้าปิดตรงนั้นแล้วชาวบ้านเขาออกต้องไปอ้อมไกลไหม
เขาไปปีนกำแพงด้านหลังฮะไปปีนกำแพงออกด้านหลังมันจะมีถนนเลียบอีกฝั่งของโรงเรียนไป แล้วคนเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนคนป่วยติดเตียงก็ต้องหามขึ้นกำแพงมัน
ในนั้นมีกี่ครัวเรือนครับ
อยู่ข้างล่าง 10 ครัวเรือนนะประมาณ10 ครัวเรือน
10 ครัวเรือน
แล้วก็มีไร่นาไร่สวนที่เขาต้องทำ ผลผลิตทางการเกษตรที่ต้องหาทางแบกข้ามกำแพงไปบางครั้งเป็นความ <laughs> เขาเรียกเป็นความน่าอดสูใช่ไหม
ประเด็นอย่างนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ถามเป็นความรู้นะถ้าว่าจริงๆเราไปถามทางกรมที่ดินก็สามารถจะช่วยเราได้ไหม
คือจริงๆแล้วผมว่าทางออกไม่ยากเลยเนี่ยง่ายๆเลยเนี่ยที่ผมเขียนไปถึงผู้กำกับการตำรวจเนี่ย ตำรวจก็ไปแปะป้ายติดคือใครเป็นคนมาติดทรัพย์ตัวนี้ตำรวจต้องสืบสวนหาคนมาติด เพราะว่าคำสั่งศาลออกมาชัดเจน
ที่
บังคับรื้อคดีชัดเจนเมื่อใครมาติดคนนั้นถือว่าเป็นคนผิด
ถ้าผมนึกถึงจริงๆมันมีนายกเทศมนตรีน่าจะลงไปดูขอ เจรจาไกล่เกลี่ยได้ไหม
ผมว่ามันเรื่องอิทธิพลนะนายกรัฐมนตรีก็ลงมาแล้วทำอะไรไม่ได้ครับ
หรอ
ครับที่ผมสอบถามคุณอมรินทร์กับชาวบ้านนะ
อืม
ฉะนั้นวิธีเดียวตอนนี้ที่ผมทำเรื่องไปได้คือ เมื่อ มือมืดใช่ไหม มาปิดตำรวจทำไมสืบสวนสอบสวนจับไม่ได้ตำรวจก็เอาหมายปิดไปให้มือมืดคนนั้นน่ะ มารื้อถ้ามึงมีภายใน7 วัน 3 วันไม่รื้อตำรวจก็รื้อออกไปสิครับยึดของไว้ที่โรงพัก
ถ้าปิดขนาดนั้นตำรวจไม่รู้มันก็แปลกๆแล้ว
ก็ถูกอ่ะ
เพราะดูก็ทำอย่างดีนะ
มันทำไม่ให้ทำคนเดียวด้วยต้องมีคนหลายคน แล้วก็ เมื่อตำรวจมายึดของกลางที่กระทำผิดถือว่ากระทำผิดกฎหมายขัดคำสั่งศาลด้วยเนี่ยก็ยึดไปไว้ที่โรงพักสักทางมันก็เปิดโดยอัตโนมัติ
ใช่ ครับ
ก็หน้าที่ของผู้กำกับแล้วงานนี้ครับ
ซึ่งในงานนี้
ต้องดูแลทุกสุขประชาชนหน่อย
นะครับซึ่งอย่างที่เราได้นำเสนอตอนแรกไปแล้วเนี่ยว่ายังนิ่งเฉยอยู่นะครับซึ่งจากเราเองเนี่ยทางพื้นที่ทางสมาคมได้ลงพื้นที่เนี่ยก็บอกกับทางผู้กำกับไปเลยนะครับขอให้ดำเนินการซึ่งในส่วนนี้ทางสมาคมผู้สื่อข่าวนะครับแจ้งเลยนะครับว่าภายใน15วัน
ครับ
หลังจากที่ทางสมาคมยื่นสื่อให้ทางผู้กำกับ
ครับวิธีการมีนะวิธีการไปแล้วฮะ
นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้วันที่อะไรแล้วท่านนายกถูกไหมเราไปร้องวันที่25พฤษภาคม2565
ไม่จดหมายนี่ผมกำลังเพิ่งส่งไปนะฮะอันนี้สำเนาผมเพิ่งส่งไป
นะฮะเพิ่งจะส่งไปก็เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง
ก็เขารับวันไหนเขาอาจจะ
จากนี้ไปคิดว่าเราจะต้องมาติดตามในเรื่องของว่าหลังจากตำรวจรับเอกสารแล้วเนี่ยจะทำยังไง
เราจะดำเนินการตามนั้น
ซึ่งจริงๆก็อย่างที่บอกว่า ในกรณีที่ปิดทางเดินเนี่ยสิ่งหนึ่งชาวบ้านลำบาก
ถูกครับ
นะครับจะต้องปีนแล้วผู้เฒ่าผู้แก่นะจะทำไง
โอ้โหคนป่วยด้วยเนี่ย
ทีนี้ ก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเมื่อโรงเรียนเองเนี่ยเป็นโดยจะว่าไปแล้วโรงเรียนเนี่ยขออนุญาตที่เอ่ยนามโรงเรียนเป็นสถานที่ให้ความรู้นะครับสอนให้คนเป็นคนดี
ครับ
นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยว่าไอ้การปิดทางเดินเนี่ย มันเป็นการกระทำของใครนะครับอยากจะให้
ตอนแรกเป็นการกระทำของเจ้าของโรงเรียนชัดเจน
มีการพูดคุยกันนะครับทบทวนกัน
เพราะว่าแต่ไปฟ้องศาลไปแล้วกันไปแล้วฮะ
นะฮะทีนี้ศาลมันสรุปมาเรียบร้อยแล้วนี่ท่านถูกไหมเมื่อศาลสรุปเรียบร้อยแล้วจริงๆก็น่าจะทำตามเคารพ
ครับก็จนรู้เรียบร้อยแล้ว
นะครับในคำสั่งศาล
ถูกครับ
ปฏิบัติตาม
นี่ถือว่าละเมิดคำสั่งศาลอย่างร้ายแรง
นะครับ ที่จริงเรื่องแบบนี้มันตรวจสอบไม่ยากหรอกครับว่าใครเป็นผู้กระทำนะมันอยู่ที่ว่าไม่ใช่ว่าตำรวจไม่รู้เพราะดูจากลวดหนามนี่ลวดล้อมอย่างดี
ครับ
นะครับใช้เวลาพอสมควรไม่ใช่ว่าใช้เวลาไปเดียวถูกไหม
ครับทำไมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงเงียบไปหมดกลัวอิทธิพลอะไรเหรอครับ
ก็เนี่ยฮะ
หรือต้องบอกใครเนี่ย
นะฮะ
<laughs> เราจะไปบอกใครดี
ก็ต้องบอกพลเอกประยุทธ์แหละครับ
<laughs> ใช่ไหม
นะเพราะว่า
ชาวบ้านเดือดร้อนขนาดนี้
พอชาวบ้านเดือดร้อนขนาดนี้เนี่ยนะก็ดูท่านนายกสั่งการได้ถูกไหม
ครับ
ในเมื่อมันเป็นเรื่องทางเข้าออกเนี่ยถูกไหมมันเป็นเรื่องที่สำคัญนายกเองก็สามารถที่จะสั่งการเพราะนายกก็คุมตำรวจอยู่
ครับ ถูกครับ
ถูกไหมท่านเองก็ลงไปสั่งการได้นะครับก็หวังว่าทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเนี่ยนะครับก็หวังอย่างที่ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับหรือทางผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับเห็นอกเห็นใจกัน
ผมเข้าไปสอบถามชาวบ้านพอดีวันนั้นกล้องมันเสียฮะโอ้ไปฟังชาวบ้านพูดแล้วเราสึกสะท้อนใจให้ประเทศไทยเรายังมีเรื่องแบบนี้อยู่เลยเนี่ยเราย้อนหลังไปเมื่ออีก30
นะครับ
ปีที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย
ก็เพราะเหตุนี้มันถึงทำให้เกิดปัญหาเลยอย่างนะครับ
อืม
อยากให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ครับ
นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเดินก็เป็นทางเดินมาพอสมควร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหวังว่า
มันเรื่องมนุษยธรรมเลยนะฮะ
คงจะมีทางออกในการ เจรจากัน
ครับก็การเจรจาก็เป็นการดีที่สุดครับ
ครับดีกว่าที่ จะไปต้องใช้อำนาจศาลหรือใช้อำนาจอิทธิพล นะครับเราต้อง มาคิดกันนะครับเราคนไทยหรือเปล่า
ครับคือถ้าผมไปถามชาวบ้านเขาก็ถ้าพูดตรงๆเขาก็รู้ว่าใครเป็นคน ล้อมเป็นคนสั่งล้อมหรือว่าสั่งปิดกั้นตรงนั้นนะ
เสียดายไม่มีวิดีโอนะถ้าชาวบ้านมีวิดีโอเอามาออกอากาศได้เลย
ครับเดี๋ยวรอบหน้าผมต้องไปตามเรื่องอยู่แล้วครับอาจารย์เพราะว่าเรื่องนี้เราปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้เพราะว่าบ้านเราไม่ใช่ย้อนหลังยุคย้อนหลังไป20-30
นะ
ปีที่
เอาว่าบ้านเมืองเรามีขื่อมีแปเพราะฉะนั้นไอ้การที่จะใช้อำนาจมืด
ผู้มีอิทธิพลทำอะไรก็ได้
มาปิดกั้นกันผมว่าเลิกเถอะ
ใช่ครับ
นะครับ ก็ทางสมาคมเราจะติดตามนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะนำเรื่องนี้เนี่ยมาเสนอในภาคที่2ต่อไป
ครับ
นะครับมีอะไรเพิ่มเติมครับท่านนายกเชิญครับ
ก็ กรณีนี้ก็ ให้อยากให้ส่วนหนึ่งของสังคมก็ลองมองดูไปครับว่าสมควรไหมกับกรณีแบบนี้สมควรประณามคนที่กระทำการแบบนี้ไหม แล้ว ถ้าจะบอกว่าเขาคนตัวเองเป็นคนดีสีของแผ่นดินมันเป็นได้ยังไง ถ้าพูดด้วยคำของผู้มีอิทธิพล ที่กระทำเรื่องนี้ ยังทำแบบนี้อยู่กระทำกับ ชาวบ้านผู้ซึ่งไม่มีทาง เขาเรียกว่าไม่มีทางออกหรือว่าไม่มีทางที่คนจะเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าใครจะช่วยเหลือเขา
ครับ ครับก็เรามาติดตามกันอีกทีในการเรื่องของความคืบหน้านะครับในกรณีเรื่องของปิดทางเดินนะครับของตำบลปักนะครับอำเภอปักธงชัย
แล้วอยู่ในเขตเทศบาลด้วยนะ
นะครับ ก็
ถือว่าเจริญนะ
เราไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะว่าเรื่องอย่างนี้จริงๆเนี่ยวันนี้เราแค่
ถือว่า
sample ก่อนนะท่านนายกนะฮะเดี๋ยวภาค 2เนี่ยเราจะดูกันจริงๆแล้วว่าอิทธิพลเนี่ย
ครับสำคัญก่อน แต่รอดูกันว่า
นะครับมันจะแผ่ความเป็นอะไรเขาเรียกรังสีอำมหิตนะท่านนายก
ทางเสียมิตรมาถึงเราไหม
นะฮะว่าจะขนาดไหนนะครับ
ครับเราไม่กลัวแล้วครับ ท่านดร.โรจน์เพราะว่าเมื่อเรา รับหน้าที่เป็นสื่อเป็นผู้รับบำบัดทุกข์ความสุขช่วยเหลือประชาชนในส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องยอมรับได้ฮะ
ครับผม ก็เรื่องนี้นะครับทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราจะติดตามเพราะเรื่องดังกล่าวเราได้มีสำเนาเรียนทั้งผู้บังคับการตำรวจนครราชสีมาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค2สำนักงานจเรตำรวจผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนครราชสีมาและสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับแล้วจะได้รู้เลยว่าผลจากการยื่นนะครับและสำเนาเรียนทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีความคืบหน้าขนาดไหนทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยจะนำเสนอต่อไปนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังเราได้นะครับที่สมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับที่เว็บไซต์ http://jmsat2019.com หรือที่ Facebook Thai SPS News นะครับหรือทาง YouTube นะครับ ที่ทางรายการสมาคมเรานำขึ้นไม่ว่าจะเป็น YouTube ดูสบายมีสาระสไตล์อาจารย์โรจน์ YouTube วันนี้ประเทศไทยนะครับแล้วก็เว็บไซต์ http Thailand Today 2020 blogspot.com วันนี้ผมดร.โรจนศักดิ์ แสงทัศน์วิไลและดร.ชยันวิจิตร สมานสวนนายกสมาคมนะครับผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราทั้งสองลาไปก่อนพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ